ถึงแม้ว่า Subaru ก็จะมีระบบ Hybrid อย่าง e-Boxer แต่นั่นก็เป็นแค่ Mild Hybrid เท่านั้น ล่าสุดก็ได้เปิดตัว Full Hybrid อย่างเป็นทางการ จะเป็นยังไงไปดูกัน เริ่มที่จุดเด่นสำคัญเลยดีกว่า นั่นก็คือตัวขุมพลังจะมีการอัปเกรดเครื่องยนต์จาก 2.0 เป็น 2.5 ลิตร พร้อมระบบ Hybrid เต็มรูปแบบจาก Toyota ซึ่งทาง Subaru เขาเรียกว่า Strong Hybrid แต่ถ้าเป็นภาษาที่เรารู้จักกัน เรียกว่า Mild Hybrid ซึ่งก็จะมีแบตเตอรี่ความจุ 1.1 กิโลวัตต์ชั่วโมงแบบลิเธียมไอออน กำลังเครื่องยนต์นั้นจะอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิด 209 นิวตันเมตร โดยมีมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 119.6 แรงม้า แรงบิด 270 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ Lineartronic ซึ่งภาษาชาวบ้านเขาเรียก CVT มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้น ส่วนงานวิศวกรรมจะมีการปรับปรุงช่วงล่าง เบรก และพวงมาลัยให้เข้ากับระบบ Hybrid ยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเบรกที่จะมาเป็นแบบไฟฟ้า แถมขยายถังน้ำมันจาก 48 เป็น 63 ลิตร ซึ่งก็จะมีข้อดีที่ว่าสามารถวิ่งได้ไกลขึ้น โดยทางซูบารุเคลมว่าระบบ Hybrid กับถังน้ำมันที่ใหญ่ขึ้น พอมารวมกันปุ๊บ สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว แม้ระบบ Hybrid ก็จะมาจากพันธมิตรอย่าง Toyota แต่ทว่าการทำงานนั้นชวนให้คิดถึงฝั่ง e-Motion ของ Mitsubishi และ eHEV ของ Honda มาดูงานดีไซน์ภายนอกกัน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงจริงๆเลยก็คือล้ออัลลอยก็จะมาเป็นแบบ4ก้าน ที่จะมีลวดลายพิเศษสำหรับเวอร์ชัน Hybrid เต็มรูปแบบเท่านั้น พร้อมกับโลโก้ e-Boxer ใหม่บริเวณประตูคู่หน้าและประตูหลัง ซึ่งตัวโลโก้เองก็จะเน้นสีเงินมากกว่าสีน้ำเงินอย่างชัดเจน น่าเสียดายที่ว่าสีน้ำเงินอย่าง Daybreak Blue จะสงวนให้กับรุ่น Mild Hybrid เท่านั้น คาดว่าในอนาคตสีดังกล่าวอาจจะมาอยู่ในรุ่น Full Hybrid ก็เป็นได้ เข้ามาที่ห้องโดยสารจะเห็นว่ามาตรวัดของตัวท็อปจะอัปเกรดเป็น 12.3 นิ้วเหมือนกับรุ่นพี่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกราฟิกนั้นจะอลังการขึ้น และรองรับการแสดงผลของระบบ Hybrid เต็มรูปแบบ ส่วนจอกลางก็เพิ่งมีการอัปเกรดอีกเล็กน้อย นั่นก็คือเพิ่มเมนูลัดของปุ่ม Auto Brake Hold ไว้ที่หน้าจอด้านล่างสุด ซึ่งจะสามารถใช้งานได้ตลอดเวลา ส่วนคอนโซลกลางของรุ่นเริ่มต้น ก็จะตกแต่งสีดำเงาเหมือนกับรุ่นท็อปเรียบร้อย การตกแต่งภายในก็จะมีการสลับโทนสีจากรุ่น Mild Hybrid นั่นก็คือตัว Mild Hybrid นั้นแดชบอร์ดก็จะเน้นสีอ่อน แต่ตัวเบาะนั้นกลับเป็นสีเข้ม ตรงกันข้ามกับรุ่น Full Hybrid ที่ทั้งหมดนั้นก็จะเป็นสีเข้ม ยกเว้นเบาะนั่งก็จะมาเป็นแบบเฉดอ่อน ทั้งเบาะผ้าและเบาะนั่งแท้ ส่วนห้องเก็บสัมภาระก็จะมีการติดตั้งปลั๊กไฟแบบไฟบ้าน แทนที่ปลั๊กไฟ 12 โวลต์เหมือนกับรถ SUV ทั่วๆไป ซึ่งก็จะมีข้อดีก็คือ รับกำลังไฟได้มากกว่า และรองรับปลั๊กได้หลากหลายขึ้น อีกทั้งระบบความปลอดภัยก็จะมีการติดตั้ง EyeSight X ในรุ่นท็อป สิ่งที่ได้ก็คือระบบช่วยคลานในความเร็วต่ำแต่สามารถปล่อยมือได้ชั่วคราว ซึ่งความเร็วรถนั้นจะต้องไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังไม่พอสามารถลดความเร็วได้เมื่อใกล้ด่านเก็บเงินอีกด้วย อย่างเช่นว่าขับบนทางด่วนปุ๊บ แล้วเปิด Adaptive Cruise Control ระบบก็จะตรวจจับว่ามันคือด่านเก็บเงิน รถก็จะลดความเร็วโดยอัตโนมัติ ปิดท้ายด้วยระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ เพียงแค่เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ รถก็จะเปลี่ยนเลนให้เลยทันทีสำหรับราคาจำหน่าย ถึงแม้ว่าตัว Hybrid นั้นก็จะแพงกว่ารุ่น Mild Hybrid แต่สิ่งที่ได้ก็คือพละกำลังที่มากกว่า รวมไปถึงเทคโนโลยีไฮเทคในรุ่นท็อปที่จะมาเป็นแบบจัดเต็ม นับได้ว่าเป็นการสร้าง flagship ของ Crosstrek อย่างแท้จริง แน่นอนว่ารถรุ่นนี้เริ่มทำตลาดในญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ส่วนระบบ Hybrid นั้นในอนาคตอาจจะได้เจอกันใน Forester เพราะว่ารถรุ่นนี้เปิดตัวในอเมริกามาสักพักหนึ่งแล้ว แต่เหตุผลที่ขายในญี่ปุ่นช้านั้น คาดว่าน่าจะรอขุมพลังนี้แหละมาประจำการ แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นเรามาว่ากันในคลิปถัดไป